วันนี้ยังคง อยู่ในส่วนที่เป็น รถตู้โดยสารครับ รถตู้โดยสารเนี่ยที่ผม ให้ความสำคัญในช่วงแรกๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ารถตู้โดยสารเนี่ยเขาใช้งานหนักใช้งานทุกวัน บางทีวันหนึ่งเนี่ยวิ่งมากกว่า 100-200 กิโลนะฮะหมายถึงว่าเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็มีทั้ง ผู้ขับขี่แล้วก็เป็นผู้โดยสารนะครับ ก็คือเรียกว่าจำนวนของ ผู้โดยสารเนี่ยมันมากกว่ารถนั่งส่วนบุคคลทั่วไป แล้วก็มีการใช้งาน นะอย่างต่อเนื่องใช้งานหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำให้รถเนี่ยช่วงล่างรถเนี่ย มันสามารถที่จะซับแรง นะกระแทกหรือว่าที่บอกว่าหักล้างแรงกระแทก แล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนได้เนี่ยนะคิดว่ามันน่าจะยืดอายุการใช้งานแล้วก็เป็นความปลอดภัยนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่ารถตู้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อการบรรทุกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตให้ดีนะฮะ <coughs> นะผมกลับมาดูรถตู้อีกครั้งนะฮะตอนรถตู้มาเนี่ยมันออกแบบเพื่อการบรรทุกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูให้ดีเนี่ยศูนย์ถ่วงรถเนี่ยมันมักจะอยู่ออกมาทางด้านหน้านะฮะ นะด้านหน้าออกมาทางลักษณะนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้ำหนักคนที่นั่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะฮะก็จะทำให้ศูนย์ถ่วงรถของรถเนี่ย <coughs> เริ่มออกไปจากมาตรฐานที่ออกมา เพราะนั้นสังเกตว่าทำไมขณะที่รถ ตู้นะครับรถโดยสารเนี่ยทำไมเวลาเราพูดถึงรถโดยสารเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ย50 กว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆเกิดที่รถตู้ ถ้าเรามองพูดถึงว่ารถโดยสารทั้งหมด แสดงว่าตัวนี้มันเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องมานั่งพูดคุยกัน แล้วก็ให้ความสำคัญว่าเราจะแก้ปัญหาเนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดจากรถตู้โดยสารเนี่ยที่เกิดได้ยังไง เพราะว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ยมันเสียหายต่อทรัพย์สิน นอกจากเจ้าของรถแล้วผู้โดยสารแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นผลเสียในเรื่องของถ้าพูดถึงว่าในมองในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสูญเสียในภาพของเศรษฐศาสตร์ทีเดียวนะครับ ผมเลยให้ความสำคัญของรถตู้มากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราสังเกตให้ดีนะครับ รถตู้ <coughs> ที่มีความสูง ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของเนี่ยอาการโคลงของรถ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราแก้ไขได้ถูกต้องเนี่ยเราจะเกิดความนุ่มนวลนะเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงมองว่ารถตู้เนี่ยมันมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถเซตให้ช่วงล่างเนี่ยนะโดยเฉพาะล้อทั้ง 4 ล้อถูกไหม พวกเนี้ยสี่ล้อเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่ามันคือสิ่งที่วิ่งไปบนท้องถนน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในจังหวะที่น้ำหนักรถบรรทุกเนี่ยนะสมมุติว่ามีผู้โดยสารมากขึ้นเนี่ยมันก็มีส่วนที่จะทำให้ หน้าเนี่ยออกอาการลักษณะลอยก็คือเหมือนกับเป็นศูนย์ถ่วงรถ ให้เรานึกง่ายๆนะครับว่าถ้าเรากำลังเดินหรือเราวิ่งไปปกติเนี่ยแล้วเราต้องแบกของหนักๆไว้ข้างหลังเนี่ย เราลองคิดดูที่ศูนย์ถ่วงของร่างกายเราเนี่ยเสียไปการทรงตัวเราก็ไม่ดีถูกไหมเพราะมีแรงมากระทำเนี่ยนิดหน่อยเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยสามารถสูญเสียการทรงตัวได้ง่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงบอกว่ามันมีความสำคัญมากๆเมื่อเราเกิดแรงกระแทกตกหลุมหรือเกิดแรงกระแทกตลอดเนี่ยเราต้องทำการหักล้างแรงตรงนี้ให้ได้เพราะว่าน้ำหนักที่กดเข้าหากันของการกระแทกขึ้นกับน้ำหนักรถที่กดลงมาเนี่ย <coughs> มันมีแรงที่เกิดขึ้นเราต้องหักล้างแรงกระแทกตรงนี้ให้ได้แล้วแรงส่วนที่เหลือเนี่ยที่มันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนไปนะครับทำให้มันสามารถที่จะสูญเสียการทรงตัวได้อีกเมื่อรถเนี่ยกระแทกอย่างต่อเนื่องอันนี้คือเป็นเหตุผลว่าทำไมมีการกระแทกต่อเนื่องเนี่ยทำไมเราบางทีเราต้องรีบนะลดความเร็วให้ช้าลงแล้วก็ต้องวิ่งไปในเลนขวาใช่ไหมเราสังเกตว่าถนนหลายๆสายเนี่ยเลนซ้ายวิ่งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจังหวะเรารีบเราจะแซงถูกไหมเพราะเราไปบางทีเราออกซ้ายเนี่ยกระแทก 2-3 ครั้งเนี่ยบางทีเราก็ต้องรีบชะลอความเร็วทันทีเพราะฉะนั้นการ set up ช่วงล่างนะฮะการหักล้างแรงกระแทกแล้วซับแรงสั่นสะเทือนได้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราสามารถที่จะขับรถไปไม่ใช่แค่ความนุ่มนวลแต่เรากำลังมองถึงเรื่องความปลอดภัยถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยผมอยากจะพูดง่ายๆนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเอาเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องที่หมายว่าเป็นอาจจะดูเหมือนเข้าใจยากแต่ผมทำให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ย รู้เรื่องของชีวกลศาสตร์นะผมรู้เรื่องของร่างกายดีว่าร่างกายเราเนี่ยเวลาเราฝึกนักกีฬาเวลาเรา training นักกีฬาเนี่ยให้เราฝึกดีอย่างไรก็ตามถ้า นักกีฬาเรามีปัญหาเรื่องข้อนะต่างๆเนี่ย ก็หมายถึงว่าอาจจะจบชีวิตนักกีฬาได้เลยไม่เรา train กล้ามเนื้อเราฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงยังไงก็ได้เอ็นต่างๆหรือว่าเราเลือกใช้รองเท้ายังไงก็ได้นะครับเหมือนที่ผมเคยเปรียบเทียบว่าให้รองเท้าเนี่ยมันเหมือนยางก็คือเปรียบเทียบกับยางรถยนต์รองเท้าที่วิ่งใช่ไหมเดี๋ยวนี้มียี่ห้อหลายๆยี่ห้อที่ออกมานะเป็นรองเท้าคาร์บอนใช่ไหมทำให้ความสามารถในการวิ่งเนี่ยดีขึ้นอีกนะครับในรองเท้าที่ใส่วิ่งนะถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองดูว่ารองเท้าเดี๋ยวนี้รองเท้านักกีฬาโดยเฉพาะนักวิ่งเนี่ยก็มีการพัฒนาไปมากพอสมควรผมอยากจะให้เอาเรื่องร่างกายแล้วนะทางชีวกลศาสตร์ของร่างกายที่เรารู้ดีอยู่แล้วนะมาเปรียบเทียบ นะครับว่าความสำคัญหรือว่าหัวใจ นะของช่วงล่างของรถยนต์เนี่ยมันก็คือเจ้า อุปกรณ์หรือว่าเจ้าบูชต่างๆเนี่ยที่ออกแบบมาเนี่ยเพื่อจะต้องทำให้มันช่วยเรื่องของแรงสั่นสะเทือนต่างๆนะเพียงแต่ว่าเราต้องมาดูกันว่ามันมีความสำคัญเราจะทำยังไงให้ เจ้าอุปกรณ์ต่างๆหรือช่วงล่างต่างๆที่เกี่ยวกับนะความสำคัญในเรื่องของเกี่ยวกับการรับแรงกระแทกรับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยให้มันมีคุณสมบัติบางทีเราอาจจะคิดได้บางทีเราอาจจะจินตนาการได้นะครับว่าจริงๆต้องการให้ความนุ่มนวลเนี่ยเราก็บอกว่าเราต้องทำเรื่องของแรงกระแทกแรงสั่นสะเทือนเนี่ยให้มันลดลงหรือให้มันหายไปเร็วที่สุดอย่างเงี้ยเราท้าทายนะครับเพราะนั้นการทำให้แรงสั่นสะเทือนแรงกระแทกของรถตู้เนี่ยฮะมันเกิดขึ้นมาเนี่ยซึ่งเราห้ามมันไม่ได้อย่างที่ผมบอกว่าเราจะทำยังไงก็ตามเราไม่สามารถห้ามแรงกระแทกได้เพราะมันเกิดจากถนนหนทางต่างๆเนี่ยที่มันไม่เรียบ นะครับแต่สิ่งที่เราจัดการได้คือเรื่องแรงสั่นสะเทือนการหักล้างแรงกระแทกการซับแรงสั่นสะเทือนเหมือนที่ผมเคยเปรียบเทียบว่าผมสามารถอุ้มระฆังไว้แล้วก็ให้คนมาตีเนี่ยตียังไงก็ไม่ก้องก็จะได้ยินเสียงแต่แป๊กแป๊กแป๊กยังไงก็ไม่ก้องนะครับเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยผมสามารถซับมันไว้ได้ถูกไหมครับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายๆเมื่อเราอธิบายแต่การที่ทำให้เป็นแบบนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ามันต้องมีการพิสูจน์นะครับแต่ผมเนี่ยพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าแหละนะผมเห็นนะผมกว่าจะทดสอบต่างๆเนี่ยให้มันเกิดคุณสมบัติตามที่เราต้องการเหมือนกับที่ผมบอกว่าเหมือนกับร่างกายเราเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมมีการทดสอบแล้วทดสอบอีกแล้วก็มีการใช้งานจริงนะตอนนี้ก็เหลือแต่ว่านะพี่ๆเนี่ยได้มาทดลองกันแล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจเนี่ยถ้ามีโอกาสลองนัดแนะเข้ามานะครับ อู่พี่ชายผมอยู่ที่กำแพงแสนนะครับระหว่างเส้นม.เกษตรกำแพงแสนจะไปพระแท่นดงรังหลักกิโลเมตรที่16นะครับตรงกันข้ามกับปั๊มปตท.หนองกระทุ่มนะครับผมมีรถตู้ที่อัปเกรดไปแล้วยังไงถ้านัดหมายกันเข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าอยากจะลองนั่งรถที่อัปเกรดช่วงล่างแล้วนะเพื่อหักล้างแรงกระแทกแล้วก็แรงสั่นสะเทือนว่าเวลาวิ่งผ่านคอสะพานหรือว่าเนินสะดุดที่เป็นสันเนี่ยนะทำไมรถมันถึงไม่ดีด นะทำไมมันถึงมีความนุ่มนวล ทำไมมันถึงเกาะถนนได้ดีขึ้นระยะเบรกดีขึ้นทำไมผมถึงกล้าพูดว่านอกจากถนอมรถแล้วถนอมคนยังเพิ่มพูนเงินในกระเป๋าให้ด้วยนะครับยังไงลองติดตามดูนะครับนะครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องแรงสั่นสะเทือนที่มีผลกับร่างกายที่จะทำให้คนเนี่ยหลับในนะมีการเก็บสถิติทั่วโลกนะครับมีองค์กรที่เขาเก็บสถิติว่าอุบัติเหตุ100 ครั้งเนี่ยมันเกิดจากการหลับในตั้ง20 ครั้งแล้วการหลับใน20 ครั้งเนี่ยมันเกิดจากการใช้รถยนต์ที่เกิดแรงสั่นสะเทือนตลอดเวลาไปหลังจาก30 กว่านาทีแล้วนะครับผมจะเอาข้อมูลพวกนี้มาคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับยังไงผมจะเอาอะไรที่เป็นสาระดีๆเพื่อมีประโยชน์นะครับกับผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับถ้าเกิดใครมีประสบการณ์หรือมีมุมมองอะไรต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับ สวัสดีครับ